มีลูกศิษย์ถามว่าโค้ชแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมนั้นเก่งอะไรไม่เก่งอะไร มีแบบวิธีง่ายๆนะครับ2วิธีด้วยกันแบบหนึ่งคือใช้เงินซื้อในการทำ assessment แบบที่2นะครับใครชอบไม่เสียตังค์เนี่ยฝากกดไลค์ก่อนเลยนะครับแบบที่2นั้นก็คือให้คุณหาเพื่อนของคุณที่สนิทนะครับทั้งเพื่อนของคุณตั้งแต่วัยเด็กมาจนโตและเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยเหมือนกันคุณนั้นถามเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเพื่อนขอถาม feedback หน่อยสิบอกตรงๆได้เลยนะอันแรกฉันเก่งอะไรขอสัก3ข้อฉันเก่งด้านไหนเก่งการตลาดเก่งการพูดคุยเก่งเรื่องของการทำเรื่องของตัวเลขเก่งในเรื่องของกลยุทธ์ หน้าที่ของคุณหลังจากถามเขาแล้วนะ ให้คุณฟังเขาอย่างเดียวนะครับแค่บอกว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนมีอะไรอีกมีอะไรอีกขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่งเฮ้ยจริงเหรอแค่รับฟังเขาอย่างเดียวแล้วก็ขอบคุณเขานะครับขอบคุณมากเลยเพื่อนสำหรับ feedback นี้นะฮะ อันเนี้ยคุณรับฟัง feedback เขาอย่างเดียวไม่ต้องไปถามเขาไม่ต้องไปต่อต้านเขานะครับเขากำลังให้ทองคำกับคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณนั้นรับทองคำนี้มารับของขวัญนี้มาจากเขาซะและให้คุณนั้นพอคุยเสร็จแล้วนะครับอันถัดมาเนอะถามเขาว่าเฮ้ยจุดอ่อนของฉันคืออะไรบ้างขอสัก 2-3 ข้อนะไม่ต้องเกรงใจเลยฉันจะได้ไปพัฒนาจดนะครับแล้วคุณก็บอกเขาขอบคุณขอบคุณขอบคุณอันนี้แหละครับคือสิ่งที่คุณจะสามารถทำและได้จุดแข็งของคุณนะครับและจุดอ่อนของคุณคุยกับสัก 5-10 คนแล้วคุณก็มารวบรวมดูนะครับแล้ววิเคราะห์สังเคราะห์ดูว่าจริงๆแล้วจุดแข็งของฉันคืออะไร จุดอ่อนของฉันคืออะไรคุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณนั้นให้ไปสู่จุดแข็งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำให้คุณนั้นสามารถโฟกัสถึงจุดแข็งของคุณได้พอคุณเริ่มรู้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณแล้วถ้าคุณเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์คุณจะได้โฟกัสเนื้อหาต่างๆไปสู่สิ่งที่เป็นจุดแข็งของคุณเพื่อให้คุณนั้นสร้างผลลัพธ์ให้กับลูกค้าของคุณได้อย่างรวดเร็วและให้เขานั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เขาจะได้ให้ feedback ดีๆกับคุณนะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณนั้นอาจจะขายของอยู่หลากหลายมากเลยเพราะฉะนั้นให้คุณเน้นดูนะครับว่าจุดแข็งขององค์กรของคุณคืออะไร ถามลูกค้าของคุณถามพนักงานของคุณและคุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรนะครับเป็นจุดที่คุณควรโฟกัสอะไรเป็นจุดที่คุณควรจะเริ่มตัดทิ้งนะครับลองดูเลยครับ